สำหรับเรื่องนะครับการเปลี่ยน พิกัดฉากพิกัดทรงกระบอกแล้วก็พิกัดทรงกลมนะครับ พิกัดฉากนะไปดูพิกัดฉาก พิกัดฉากนะครับพิกัดฉากเนี่ยเราจะเขียนเป็นคู่อันดับของ x y แล้วก็ z นะครับ ต่อไปพิกัด ทรงกระบอกนะครับ พิกัดทรงกระบอกนะ พิกัดทรงกระบอกเนี่ย เราจะเขียนอย่างนี้ครับก็คือเป็น r เซตาแล้วก็ z นะครับ ต่อไปพิกัดทรงกลมนะ พิกัดทรงกลม พิกัดทรงกลมนะครับเราจะใช้โล เซตา แล้วก็มุมฟรีนะครับมุมฟรี โอเคอย่างนี้นะครับ สำหรับนะครับสูตรที่ใช้ในการเปลี่ยนนะครับพิกัดฉากและพิกัดทรงกระบอกนะสูตรที่ใช้ในการเปลี่ยนพิกัด ฉาก และ พิกัด ทรง กระบอกนะครับ สูตรที่เราใช้ก็คือ x เท่ากับ r cos เซตา y เท่ากับ r sin เซตานะครับ z เท่ากับ z ต่อไป x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ r กำลังสอง หรือเขียนอีกอย่างหนึ่งได้เป็น r เท่ากับ root x กำลังสองบวกกับ y กำลังสอง ต่อไป tan เซตาเท่ากับ y ส่วน x นะครับ หรือเขียนได้อีกแบบหนึ่งก็คือเซตาเท่ากับ arc tan y ส่วน x โอเค สิ่งที่เราจะใช้หลักๆก็คือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ไอ้ตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับจากพิกัดฉากและก็พิกัดทรงกระบอก ต่อไปเป็นพิกัดฉากและพิกัดทรงกลมนะครับ พิกัด ฉาก และ พิกัด ทรงกลมนะครับโอเค ข้อนี้นี่ทำยังไง พิกัดฉากและพิกัดทรงกลมนะครับ สูตรที่เราจะใช้ก็คือ x เท่ากับ rho sin phi cos theta y เท่ากับ rho sin phi sin theta z เท่ากับ rho cos phi นะครับ rho กำลังสองเท่ากับ x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสอง นะครับ หรือว่าถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้ไปอีกก็จะได้เป็น rho เท่ากับ root x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสอง ต่อไปเซตาเท่ากับ arc tan นะครับ arc tan y ส่วน x อีกอันหนึ่งนะครับก็คือ phi เท่ากับ arc cos นะครับ z ส่วน root x กำลังสองบวก y กำลังสองบวก z กำลังสอง โอเคนะครับ สูตรที่เราจะใช้หลักๆก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ z นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เซตาครับ แล้วก็ตรงนี้ พวกนี้เราต้องจำให้ได้ทั้งหมดนะครับ เราต้องจำให้ได้ทั้งหมด แล้วรู้ด้วยว่า x y z เนี่ยอยู่ในพิกัดฉากนะ x y z อยู่ในพิกัดฉาก พิกัดทรงกระบอกก็จะเป็น r theta z แล้วก็พิกัดทรงกลมก็จะเป็น rho theta แล้วก็ phi นะครับนะ อ่ะ เราไปดูการบ้านกันนะครับ การบ้านข้อที่ 5 นะครับ การบ้านข้อที่ 5 เขาบอกว่าจงแปลงสมการต่อไปนี้ให้อยู่ในระบบพิกัดทรงกระบอกและพิกัดทรงกลมนะครับ โอเค ข้อ 5.1 นะครับ เรามีสมการก็คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ4นะตรงแรกเนี่ยเราเปลี่ยนไปเป็นพิกัดทรงกระบอกก่อนครับ พิกัด ทรง กระบอกนะครับ ไอ้คำว่าพิกัดทรงกระบอกเนี่ยมันมีอะไรบ้าง พิกัดทรงกระบอก r theta z ใช่ไหมครับ ต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ r theta z ให้ได้นะครับ r แล้วไอ้ r มันคืออะไรล่ะครับ r คือ x กำลังสองบวก y กำลังสองใส่ root ใช่ไหมครับ เนาะ หรือว่า r กำลังสองคือ x กำลังสองบวก y กำลังสอง เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยคือ r กำลังสองใช่ไหมครับ เท่ากับ4จบนะแค่นี้คือพิกัดทรงกระบอกแล้วนะคำตอบ ต่อไปพิกัดทรงกลมนะครับ พิกัด ทรงกลม พิกัดทรงกลมเราก็ขึ้นไปดูครับว่าเขาต้องการให้อยู่ในรูปของโล เซตาแล้วก็ฟีนะครับโลเซตาแล้วก็ฟี อ่ะเรามี x เท่ากับโลไซฟีคอสเซตา y เท่ากับโลไซฟีไซเซตานะครับเพราะนั้นพี่ก็ไปเปลี่ยน x ตรงนี้นะครับ x ตรงนี้ให้เป็น โล อะไรเอ่ย ไซ ฟี คอส เซตาทั้งหมด กำลังสอง y ของเราก็คือ โลไซ ฟีไซ เซตานะครับ ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ4ก็ยกกำลังสองให้มันได้เป็นโลกำลังสองไซกำลังสองเซตาฟี คอสกำลังสองเซตาฟี คอสกำลังสองเซตานะครับ โลกำลังสองไซ กำลังสองฟี ไซกำลังสองเซตาเท่ากับ4นะครับ โอเค จากตรงนี้นะครับเราสามารถดึงโลกำลังสองออกได้นะ แล้วก็ดึงอะไรอีกดึงไซกำลังสองออกได้อีกนะครับ ดึงไซกำลังสองออกได้อีก นะ ข้างในก็จะเหลือคอสกำลังสองเซตาบวกกับไซกำลังสองเซตาเท่ากับ4นะครับ ตรงนี้นะครับคือเอกลักษณ์ตรีโกณ คอสกำลังสองเซตาบวกกับไซกำลังสองเซตาจะเท่ากับ1เสมอ นะครับเพราะนั้นพี่ก็เปลี่ยนตรงนี้นะครับให้มันเป็น1ซะ มันก็จะได้เป็นโลกำลังสองไซกำลังสอง ฟีคูณอยู่กับไอ้1คูณอยู่กับ1เราก็ไม่ต้องเขียนนะครับเพราะ1คูณอะไรก็ได้ตัวนั้น เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบอย่างนี้นะครับโลกำลังสองไซกำลังสอง ฟีเท่ากับ4เดี๋ยวขอดูเฉลยนิดนึงนะครับ ว่าเขาต้องการตอบแบบไหนกันแน่ 1.3 โอเคเขาไม่ได้ต้องการอย่างนี้นะครับ อ่ะ พี่เปลี่ยนต่อนะครับเป็นโลกำลังสอง พี่ย้ายไซน์ไปหารนะครับก็จะได้เป็น4ส่วนด้วยไซน์ กำลังสอง ฟีนะครับ ถ้าเราถอดเหลือแค่โลกำลังสองฝั่งนี้ต้องติดรูทนะครับเป็น4ส่วนด้วยไซน์ กำลังสองฟี4ถอดรูทเหลือ2นะครับไซน์กำลังสองถอดรูทเหลือแค่ไซน์เดียวนะครับ2ส่วนไซน์นะ1ส่วนไซน์นี่มันคือโคเซกเพราะฉะนั้น2โคเซก ฟีนะครับข้อนี้ตอบ2 cosec ฟีนะครับ โอเคละพิกัดทรงกลมนะครับ ข้อ 5.1 นะเรียบร้อยละ ต่อไปข้อ 5.2 นะครับบอกว่า x กำลัง2บวก y กำลัง2ลบ 4z กำลัง2นะครับ เราเปลี่ยนเป็นพิกัดทรงกระบอกก่อนนะครับ พิกัด ทรงกระบอกนะครับพิกัดทรงกระบอก พิกัดทรงกระบอกนะเราเปลี่ยนเป็นอะไรนะขึ้นไปดูซิ พิกัดทรงกระบอกก็คือเราต้องเปลี่ยน r เปลี่ยนเป็น r เปลี่ยนเป็นเซตาเปลี่ยนเป็น z ใช่ไหมครับ โดยที่ r นี่คือ x กำลัง2บวก y กำลัง2นะครับ z ก็คือ z นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ x กำลัง2บวก y กำลัง2ตรงนี้เนี่ยมันก็คือ r กำลัง2ลบ 4z กำลัง2เท่ากับ0นะครับ แค่นี้ก็เป็นพิกัดทรงกระบอกแล้วนะครับคำว่าเปลี่ยนเป็นพิกัดทรงกระบอกเนี่ยก็คือเราต้องทำให้อยู่ในรูปของ r เซตาแล้วก็ z ตรงนี้อยู่ในรูปของ r ละ ถึงจะไม่มีเซตาแต่เราก็มี z นะครับ โอเคไหม นี่ก็อยู่ในรูปของพิกัดทรงกระบอกเรียบร้อยละนะครับ ต่อไปนะครับเป็นพิกัดทรงกลมนะครับพิกัดทรง กลมนะครับ พิกัดทรงกลมเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนให้อยู่ในรูปของโล ฟีแล้วก็เซตานะครับโลฟีเซตา นะ เรามี x อยู่ครับ x ก็คือโลอะไรครับโลไซกำลังสอง โลไซฟีครับไซฟี คอสเซตา ยกกำลังสอง y ก็คือ โลไซ ฟีไซ เซตายกกำลังสองลบ4 z กำลังสอง z เราเปลี่ยนเป็นอะไรครับโลคอสฟีใช่ไหม z เราเปลี่ยนเป็นโลคอสฟี โลคอส ฟี นะฟีหรือเซตาวะ โอเค4อยู่ข้างนอกนะครับ แบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็นโลกำลังสองไซน์กำลังสองฟี cos เซตานะครับ โลกำลังสองไซน์กำลังสองฟีไซน์ กำลังสองเซตาลบ4โลกำลังสอง cos กำลังสอง ฟีเท่ากับ0นะครับ โอเค วงเล็บข้างหน้านะครับเราสามารถดึงอะไรได้เอ่ย วงเล็บข้างหน้าเราก็ดึงเหมือนเดิมนะครับเหมือนข้อเมื่อกี้โลกำลังสองไซน์กำลังสองฟีออกได้ ข้างในได้ cos กำลังสองเซตาบวกกับไซน์กำลังสองเซตา ลบกับ4โลกำลังสอง cos กำลังสองฟีเท่ากับ0นะครับ ตรงนี้รู้แน่นอนเลยว่า1 1คูณตัวนี้ก็จะได้ตัวนี้นะครับโลกำลังสองไซน์กำลังสองฟี ลบ4โลกำลังสอง cos กำลังสองฟี นะครับ เท่ากับ0จากที่ดูเฉลยนะครับคิดว่าข้อนี้นะครับโจทย์น่าจะผิดที่ว่าไอ้ z กำลัง z ตัวนี้จะต้องเป็น z ธรรมดานะครับไม่ใช่ z กำลังสอง นะถ้าเราไปดูจากที่พี่เฉลยแล้วเนี่ยกับในเฉลยในหนังสือเนี่ยจะคนละเรื่องเลย เพราะว่าในเฉลยในหนังสือตัวเนี้ย มันเหมือนกับว่ามันจะเอากำลังสองตัวนี้หายนะครับไม่มีกำลังสองตัวนี้นะ เข้าใจว่าโจทย์น่าจะเขียนผิดนะครับ ข้อนี้นะครับถ้าทำต่อเนี่ยมันจะไม่เหมือนเฉลยเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเราก็ทำตามโจทย์นะครับ ก็พี่ดึงโลกำลังสองออกมา ย้ายข้างกันแล้วกันนะครับบอกว่า โลกำลังสองไซน์กำลังสองเซตาอาฟีนะครับเท่ากับ4โลกำลังสอง cos กำลังสองฟี เพราะนั้นเราก็อะไรครับตัดโลกำลังสองนะครับหายได้เป็นไซน์กำลังสองฟี เท่ากับ4 cos กำลังสองฟี ตอบแค่นี้นะครับ หรือว่าถ้าจะทำต่อจากตรงนี้นะครับก็มีอีกนิดนึงก็แล้วกัน เราย้าย cos กำลังสองมาหารนะครับเป็นไซน์กำลังสองฟี หารด้วย cos กำลังสองฟีเท่ากับ4ไซน์กำลังสองส่วน cos กำลังสองก็คือ tan กำลังสองฟี เท่ากับ4นะครับตอบแบบนี้ก็ได้ นะครับนะ ต่อไปข้อ 5.3 นะครับ ข้อ 5.3 z เท่ากับ4ลบ x กำลัง2ลบ y กำลัง2นะครับ เปลี่ยนเป็นพิกัดทรงกระบอกก่อนก็แล้วกันนะครับทรงกระบอก ทรงกระบอกเปลี่ยนเป็นอะไรนะครับทรงกระบอกต้องเป็น r เซตา z r คือ x กำลัง2บวก y กำลัง2 z ก็คือ z นะครับ ตรงนี้นะครับจัดรูปใหม่นะพี่เขียนเป็น4ลบ x กำลัง2บวก y กำลัง2เพราะว่าถ้าเรากระจายลบเข้าไปเนี่ยนะครับลบเจอบวกจะได้ลบนะครับลบเจอ x กำลัง2ได้ลบ x กำลัง2มันจะได้อยู่ในรูปเดิมของมันนะครับ ตัวนี้ z ก็เหมือนเดิม4ลบ x กำลัง2บวก y กำลัง2เนี่ยมันก็คือ r กำลัง2นะครับ x กำลัง2บวก y กำลัง2ก็คือ r กำลัง2นะครับ อ๋อ ข้อ 5.2 เมื่อกี้ถูกละนะครับโจทย์ถูกแล้วนะครับข้อ 5.2 แก้ไขนะครับ เราแสดงวิธีทำก็ถูกแล้วนะครับ อ๋อพอดีเมื่อกี้ไปดูข้อ 5.3 แทน ถึงว่าทำไมคำตอบมันไม่ตรงกัน ต่อเลยนะครับข้อนี้อยู่ในรูปของ z แล้วก็ r แล้วจบแล้วครับพอแค่นี้ ต่อไป พิกัดนะครับทรงกลมนะ พิกัด ทรงกลม พิกัดทรงกลมเราจะต้องทำให้อยู่ในรูปของโล ฟีแล้วก็เซตานะครับตอนนี้เรามี z เท่ากับ4ลบ x กำลัง2บวกกับ y กำลัง2นะครับ ใช้รูปเดิมดีกว่านะครับ ลบ x กำลัง2ลบ y กำลัง2ถ้าเราย้ายทั้งคู่นี้ไปฝั่งนู้นนะครับก็จะได้เป็น z บวก x กำลัง2บวก y กำลัง2เท่ากับ4 z ก็คือ โลคอสนะครับ โลคอสฟรีใช่ไหมครับ z คือโลคอสฟรีนะครับโอเคตรงนี้นะ z คือโลคอสฟรี x กำลัง2 X คือ rho sin phi cos เซตายกกำลังสองบวกกับ rho sin phi sin เซตายกกำลังสองเท่ากับ4 rho cos phi บวกกับ rho กำลังสอง sin กำลังสองเซตาไอ phi cos กำลังสองเซตาบวกกับ rho กำลังสอง sin กำลังสอง phi sin กำลังสองเซตาเท่ากับ4โอเค จากตรงนี้นะครับเราดึงตัวร่วม rho กำลังสองกับไซน์กำลังสอง phi ได้นะครับ ก็ข้างหน้าเขียนเหมือนเดิมนะครับ rho cos phi บวกกับ rho กำลังสองไซน์กำลังสอง phi คูณกับ cos กำลังสองเซตาบวกกับ ไซน์กำลังสองเซตาเท่ากับ4ตรงนี้เราจะได้เท่าไหร่ครับได้1ใช่ไหม1คูณอะไรก็จะได้ตัวนั้นนะครับ บวกกับ rho กำลังสองไซน์กำลังสอง phi เท่ากับ4นะครับ โอเคข้อนี้ทำต่อไม่ได้อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะตอบแค่นี้นะครับสำหรับพิกัดทรงกลมนะครับ ตรงนี้พิกัดทรงกระบอกนะครับ ต่อไปนะครับ โจทย์ข้อที่6นะครับ ข้อ 6.1 นะครับโจทย์เขาบอกว่าจงแปลง สมการนะครับให้อยู่ในรูปของระบบพิกัดฉากนะ ระบบพิกัดฉากก็คือ x y z นะครับ ข้อ 6.1 บอกว่า r เท่ากับ16นะครับ เราก็เปลี่ยน r เนี่ยให้เป็น x y z ครับเราก็ขึ้นไปดู r คืออะไรครับ r คือ root x กำลังสองบวก y กำลังสองใช่ไหมครับ r คือ root x กำลังสองบวก y กำลังสอง นั้นเราก็เขียน r คือ root x กำลังสองบวกกับ y กำลังสองเท่ากับ16อยากให้ root หายยกกำลังสองทั้งสองข้างครับ root เจอกำลังสองได้ x กำลังสองบวก y กำลังสอง16กำลังสองได้256นะครับ จบละนะ ตรงนี้ก็ คือ ระบบพิกัดฉากแล้วนะครับก็คือมันจะอยู่ในรูปของ x กับ y แล้วนะครับ ต่อไปข้อ 6.2 นะครับ 6.2 6.2 เนี่ย z เท่ากับ 3r นะครับ z เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะ z ก็คือ z นะ 3r คืออะไร root x กำลัง2บวก y กำลัง2นะครับ ถ้าเราอยากให้ root หายเราต้องยกกำลัง2ทั้งสองข้างนะครับ ก่อนยกกำลัง2พี่ย้าย3ไปหาร z ก่อนนะ z ส่วน3เท่ากับ root x กำลัง2บวกกับ y กำลัง2แล้วค่อยยกกำลัง2ทั้งสองข้างนะครับ z ส่วน3ยกกำลัง2ก็จะได้เป็น z ส่วน3กำลัง2 2อันนะครับ ตัวนี้รูทหายเหลือ x กำลัง2บวก y กำลัง2ตรงนี้จะได้ z กำลัง2ส่วน9เท่ากับ x กำลัง2บวกกับ y กำลัง2 9หารอยู่ย้ายขึ้นไปคูณทั้งวงเล็บเลยนะครับ ก็ได้เป็น z กำลัง2 9 x กำลัง2บวก y กำลัง2 z กำลัง2เท่ากับ 9x กำลัง2บวกกับ 9y กำลัง2ตอบแค่นี้ก็ได้แล้วครับ ต่อไปข้อ 6.3 นะครับ r กำลัง2บวกกับ z กำลัง2เท่ากับ1 r กำลัง2มันคืออะไรครับ r กำลัง2มันคือ x กำลัง2บวก y กำลัง2ใช่ไหม เราก็เปลี่ยนครับเป็น x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก z กำลัง2เท่ากับ1จบละ 6.3 ง่ายๆนะครับ ต่อไปข้อ 6.4 นะครับ ข้อ 6.4 ข้อ 6.4 บอกว่าโล เท่ากับ 16 โลของเรามันเกี่ยวข้องกับ x y z ยังไงบ้างครับ นี่ไงครับ โลเท่ากับอะไรครับเนี่ย โลเท่ากับ x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก z กำลัง2ใส่ root ใช่ไหมครับ งั้นโลของเราตัวนี้ก็คือ x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก z กำลัง2แล้วก็ใส่ root เท่ากับ 16 อยากให้ root หายยกกำลัง2ทั้งสองข้าง ได้ x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก z กำลัง2เท่ากับ16กำลัง2 16กำลัง2ได้เท่าไหร่ครับ ได้2 5 6ตอบละ ต่อไปข้อ 6.5 นะครับ 6.5 ฟีเท่ากับพายส่วน 2 เขียนตรงไหนดีวะ เขียนข้างล่างกันแล้วกันนะครับ 6.5 ฟีเท่ากับพายส่วน 2 ฟีมันเกี่ยวข้องกับ x y z ยังไงครับ ลองไปดูกัน ฟีมันคือตัวนี้นะ ฟีเท่ากับ cos arc cos z ส่วน root x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก z กำลัง2นะครับ ฟีคือ arc cos z ส่วน root x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก z กำลัง2เท่ากับ pi ส่วน2นะครับ arc cos นะครับ ถ้าย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะ ถ้าเราย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะเป็น cos ธรรมดานะครับ ก็จะได้เป็น z ส่วน root x กำลัง2บวก y กำลัง2บวก z กำลัง2เท่ากับ cos pi ส่วน2 cos pi ส่วน2ได้เท่าไหร่ครับ 1 0 ตัวหน้าเป็น cos นะครับ ตัวหลังเป็น sin 0 1 ลบ 1 0 0 ลบ 1 ตรงนี้เป็นพายส่วน2นะ เพราะฉะนั้น cos พายส่วน2ก็คือเท่าไหร่ 0 ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ก็เป็น 0 เราก็จะได้เหลือแค่ฝั่งนี้ก็คือ z ส่วนอะไร x กำลัง2บวกกับ y กำลัง2บวกกับ z กำลัง2เท่ากับ 0 ตอบแค่นี้ก็ได้นะครับ ก็เรียบร้อยละนะครับ ข้อ 6 นะ อ่ะ ลองไปดูกันเองนะครับ